เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul วันนี้เราจะเปิดกาชานี้นะครับ ผมจะเปิดประมาณ สิบ step นะ แต่ถ้าดวงดีดวงเฮงได้ตัวหน้าตู้เยอะๆ ก็จะเปิดไป สิบห้า step นะครับ แต่เออความเป็นจริงมันน่าจะดวงไม่ดีหรอก กาชามาวันที่ แปด เดือน สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด ครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า สอง ตัวนี้เป็นใครนะ ตัวแรกมาสกิเป็นแม่ของอิจิโกะครับ แล้วก็อิชินเป็นพ่อของอิจิโกะครับ ก็คือพ่อในวัยหนุ่มนั่นเอง เป็นภาคอดีตนะครับ สองตัวนี้สามารถออกจากตัวฟรีได้ แต่มันจะออกให้แล้วหรือเปล่าละแค่นั้นแหละ ตัวในตู้ครับ มีเฮียวซิเบอิจิเบที่รุนแรง แล้วก็เล่นได้ดีมากๆครับ แชทพอที่จะเล่นได้อยู่แต่เริ่มเก่าแล้วครับ ยูฮบักก็อ่าถามว่าตึงไหมก็ตึงนะใน พี วี พี นะ ปัจจุบันนี้ยังตึงอยู่ แต่ก็อ่าเริ่มจะสู้ไอ้สี่ตัวหลักใน พี วี พี ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวท้ายนี่งานสะสมล้วนๆครับ เอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ปัจจุบัน ผมก็มียูฮาบักแล้วนะฮะ แบบห้าทับห้าเลย ก็ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยูฮาบักนะ นั่นนาทีนี้ ไป จัดไป ผีเสื้อสองตัว สามตัว ลุงมา สเต็ปแรกออกมาเลย ที่นี่คือวังหลวง โอเค อาจจะได้ยินเสียงฝนนะครับ ฝนตก ตั้งนานไม่ตก ได้ตัวปั้นเพชรแล้วหนึ่ง สเต็ปสองผีเสื้อหนึ่งตัว ไม่มีครับ กดข้ามไป สเต็ปสาม สามไม่มีครับ กดข้ามไป แป๊บนึงนะ ขอไม่ขายดีกว่า เออ จะได้เอาตัวไป ไปปั้น ไปตีบวกได้ สเต็ปสี่ นี่มันสเต็ปหนึ่งล่อซื้อนี่หว่าเนี่ย สเต็ปห้าครับ การันตีออกแน่นอนครับ แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าจะออกตัวไหนละแค่นั้นแหละ เออ มาสกิ ดันกิวดีนะครับ แล้วก็อิชินดันกิวดีเช่นกัน โอ้ มายังไง มายังไงไม่ได้อยู่ในตู้นะ ฮาริเบล หูเกากึก แต่ก็น่าจะได้มาปั้นเพชรนะงานนี้ โอเค สเต็ปหกครับ ผีเสื้อสองตัว ไม่ออกครับ สเต็ปเจ็ด อ่า ฉันขอปฏิเสธครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอน มาบ่อยจังเฮ้ย สเต็ปแปด ผีเสื้อสามตัว เอา ไอ้ห่า อุ้ย โทษ โทษ โทษครับ โทษ โทษ สเต็ปเก้า มันกวนตีนจริงๆนะเนี่ย เมื่อกี้ ผีเสื้อสองตัวทิ้งห่าง แล้วก็ตัวที่สามบินมา แทนที่ แทนที่มันจะมีลุง มันกลับไม่มีลุงฮะ สเต็ปสิบการันตีหนึ่งตัว เราจะพอแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หน้าตู้เลยนะ สมกับเป็นกาชาดักครับ เค็มปีเลยจริงๆครับ หน้าตู้ไม่ออกเลย อ่าไปดูกันเราได้ตัวไหนบ้าง ตัวที่เพิ่งได้รับ เฉพาะห้าดาว ปึ๊บ เลนจิสองครับ ซุยฟงหนึ่งครับ ฮาริเบลหลุดเลทมาหนึ่งครับ แต่เป็นตัวใหม่นะ แล้วก็เดนจิโร่เก่าหนึ่งครับ ทั้งหมดห้าตัวครับ สรุปโดยรวมสำหรับการเปิดกาชาวันนี้ เค็มปีครับ เค็มสนิทเลย เค็มสนิทแบบไม่น่าเปิด เออ ก็ต้องพักไตไว้ก่อนแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ